คนมีข่าพี่น้อง ลองก่นข่า ครับ นี่ถางใบออกก่อนแล้วก็ก่นครับพี่น้อง โอ้ แดดฮ้อนขนาด ก่นข่าพี่น้อง ลืมเอาขาตั้งกล้องมา อืม คนมีค่า ข่า ก่นข่า สมุนไพรชั้นยอด นะ ส่ำนี้นะพี่น้องนะ